อ้า
เออ
อร่อยอึ่งไข่ครั้งแรก
ในชีวิต
ในชีวิตหน้ามาสิ
ของพวกเราสามคน
ไม่กล้ากินชิวๆไปบอกเลยเป็นเก่ง
<laughs>
มันต้องตักออกมาก่อนไหม
เทเลย
อืม
โอ้โห
อื้อหือ
อันดับแรกเราต้อง
หาอะไรมาให้กินได้เนี่ย
กินมาได้นะ
ครั้งแรกของการกินอึ่งแต่ทำไมมันมีไข่ไหมเนี่ยแบบเนี้ย
มีเมย์บอกมีอยู่ห้าตัวมั้งไม่รู้ดูยังไง
แล้วตัวไหนเราไม่เห็นมันพองมันไม่เห็นมันพองเลยอะ
ใครจะเปิด
เบียดเอง
อ่ะเวทเปิด
โอ้โหมีความสามารถว่ะอุ้ย
เขากินกันยังไง
ไม่รู้
จับตัวมาเลย
ไม่ร้อน <laughs> จับไม่ได้มันร้อนกระดูกมันเคี้ยวกินด้วยคืออะไร
บทบท
อืมไม่เหมือนกระดูกไก่เห็นหน้าตาแล้วต้องทำไงนะพระกัดเลยเหรอ
เออ <laughs> ป้าก็ไม่รู้ป้าดูในคลิปโอ้โหมีไข่ด้วย
เวทกินยังไงอะเป็นยังไงอะ
เออ
เอาเธอเอาสักทีสิ
เอาเธอเอาก่อนสิ <laughs> เอาเลี้ยงมาไง เลี้ยงมาไงทำไมลูกกินดูอร่อยจังอะ
มันอร่อยเหรอวะ
มันดูหน้ามันใช่หน้ามันเนี่ยใช่ใช่ด้วยอืมไม่รู้ว่า
<laughs> ไม่ใช่ว่าเราแบบอะไรแบบนี้นะ แต่แบบผมไม่เคยกินอะที่ผมไม่ชอบกินเพราะอะไร เนี่ยมันหงายปังหง่างเงี้ย ก็เลยไม่กล้ากิน
ไหนแม่ลองบ้างดิ
อ้าวแม่กินสิ
เอาจานมาสิ
อ่ะ
แต่น้ำอร่อยนะ
น้ำก็พอได้อยู่
แม่กัดเธอเลยแม่
เออ นั่นน่ะใคร
หมาปังงางเลยแม่ดูหน้ามันดิเดี๋ยวต่อไปเป็นตุ๊กแก
อ้า
แม่ดูหน้ามันดูท่ามันดิ
เขากินกันยังไงวะที่เขา
นี่แหละ เขาจับหัวลงใช่ไหมนะคะ
ไม่
กัดเลย <laughs> คลิปนี้ดูไม่ค่อยมีความสุขนะ
เห็นคนอื่นเขากินกันแบบแซ่บไงก็เลยอยากจะลองมั่งมันเป็นรสชาติยังไงเอาจริงไม่ได้ว่าเป็นแบบกระแดะหรืออะไรนะแต่ด้วยรูปลักษณ์ของน้อง
ใช่
ขออีกตัวนะ
เฮ้ย ตูดกินอีกตัวแล้ว
<laughs> เออ
มันมีไข่ด้วยไหม
กินยังไงอ่ะกัดเลยเลยเหรอ
กัดไปเลยครึ่งตัว
เออ กัดนี่ก็ได้กัดท้องแหละ
โอ้โหแม่ไข่เต็มท้องเลยอ๋อแม่อย่าคายดิคายไข่ทำไม
อ๋อ
อื้อหือ
อ่ะเธอเลยเธอต่อ
ไอ้ตัวมันกินมีความสุขจังอะ
กินได้อร่อยอยู่ กินได้อร่อยอยู่
นี่ทำไมไม่กินหมด อร่อยอยู่
โอ้โห
อร่อยเอากินฉันกินแล้ว
โอ้น้อง
เธอก็อย่าไปแหละแหละสิ
ฉันไม่ได้แหวะเองนี่
ถ้าเธอทำเสียงแหละแหละอ่ะ
ก็มันแหวะเองอะ
คนอื่นเขากินกันอร่อยจะตาย
มันก็เหมือนหนูเหมือนกบเลยวะ
เออใช่แต่ฉันไม่เป็นคนไม่กินหนูกินกบกินนกอยู่แล้วไง
ไม่กินได้ไหมอะ
ไม่ได้เขากินกันครบแล้ว
อีกตัวมันรอกินอยู่นะเนี่ย
ดูลูกมันกินดีอย่างอร่อยอร่อยเลย
โห อืม โอ้โหดูดิ
เป็นไงอ่ะ
โอ้โห น้ำลายฟูมปาก
เธอจะเอาไข่ใช่ไหม
ใช่ใช่
ฉันจะเลือกไข่ให้นี่เอา
โอ้โหนี่นี่
นี่ตัวมีไข่
ต้องไปขอตรงนี้นะ
เออ
อือเอานะ
เคล็ดลับความอร่อยเออ
แวะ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  <laughs> เออ
แต่นึกร้อง
ไม่เอาไม่กิน
เอาเธอเธอยังไม่ทันได้กลืนเลย เออเธอยังไม่ทันได้กลืนเลยเธอแค่กัดอย่างเดียวแล้วเธออ้วกแล้วเหรอ
เออทำไมอ่ะ
อ้วกตามเธอดิ ขามึงเอ้ยไม่มันเป็นที่มันเป็นที่บางตัวหรือเปล่าคนที่เขาทำมันไม่ขาวหรือว่าหรือว่าเราทำขาววะหรือว่าไง
ใช่ อาจจะเพราะว่ามันเป็นกลิ่นคาวไง
เออกลิ่นคาวมันขึ้นฮึบเลยอะอร่อยไหม
ก็ไม่แย่
กินได้หรอพอแม่กัดเข้าไปใช่ปะ มันเป็นแบบว่าไม่รู้ว่าแมงเม่าหรืออะไรที่เขาบอกกันนะ <laughs> ไม่รู้ว่าแมงเม่าหรือไข่มันเป็นทรายๆกรึบๆแล้วมันก็ขม
อืม
อ๋อไข่เยอะนั่นน่ะ
มันขมด้วยนะ
มันขมด้วยเหรอ
ใช่เธอขมไหม
เมื่อกี้เบก็กินผม
เธอไม่ขมแล้วเพราะเธอไม่ทันได้เคี้ยวเลยเธอกัดแล้วเธอก็คาย
ฉันแค่กัดแล้วฉันก็ออกเลย
ให้ตายเถอะ
มันเป็นกลิ่นคาวอ่ะ
เนี่ย
ดูดู อือหือ โอ้โห เสียงบดอ่ะ อื้อหือ
ไม่ได้เลยพยายามแล้วพยายามที่จะให้มันอร่อยแล้ว
อืม
อืม
แต่ไม่รู้อ่ะ <laughs> อันนี้ต้องขออภัยนะไม่จริงๆคนอื่นเขาอาจจะกินอร่อยกันแหละแต่
กินแซ่บ
เออคนไม่คนไม่กินน่ะเออ
ใช่
พยายามอยากจะลองเห็นเขากิน
อืมฉันน่ะเป็นคนที่กินได้หมดทุกอย่างเหมือนกันนะ กินหนู กินกบ กินเขียด กินได้หมดอะ สัตว์ป่าอะไรอย่างเงี้ย กินได้หมดเลย อีเหียนก็เคยกินนะ กินได้นะ แต่ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมอึ่งกินแล้วมันไม่ได้ว่าดัดจริตหรือว่าอะไร
กินเปล่า
ผมก็เป็นคนหนึ่งที่กินอาหารป่านะ ผมเป็นคนหนึ่งที่กินอาหารแบบ
เฮ้ย เต็มหม้อ
เออ แต่ก็ไม่รู้อ่ะ คนมันไม่เคยกินอ่ะ ด้วยสภาพมันไม่
ไม่น่าอภิรมย์ใจ
อ่ะยกให้
ปลายกให้เลยหมดหม้อ
<laughs>
อันนี้ไม่ไหวนะ
โอเคคลิปนี้ก็ พอไม่รอดสำหรับเรา <laughs> ไม่รอดจริงๆ เจอกันคลิปหน้า
หรือว่า อาจเป็นเพราะว่าเราต้มไม่อร่อยด้วยหรือเปล่า
ไม่รู้สงสัยมั้ง
ก็เลยกินได้
อืม
ถ้าใครอยากให้แก้ตัวต้องแบบว่ายังไงอะขอคนที่ต้มแล้วแบบ
อร่อยอร่อย
เออต้มอร่อยอะ
ไม่ไม่ใครมีสูตรที่มันเด็ดๆที่มันอร่อยอร่อยอะที่มันไม่ใช่
ไม่ให้มันเหม็นคาวด้วยอะ